มีใครไปมาหรือยัง
ที่นี่คือปราสาทนครหลวง อำเภอนครหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
โบราณสถานสุดขลัง
ที่มีอายุเกือบ 400 ปี
มาที่นี่ที่เดียวถือว่าได้หลายต่อ ได้ชมโบราณสถาน
ไหว้พระ
ขอพรจากพระจันทร์ลอยอันศักดิ์สิทธิ์สักการะรอยพระพุทธบาทสี่รอยที่พลาดไม่ได้สำหรับสายมูคนทั่วทุกสารทิศต่างเดินทางมาขอพรองค์พระพิฆเนศปรางชนะมารประทับบนบัลลังก์หัวกะโหลกที่มีอายุเกือบ
และ เพราะ กับ ที่
300 ปี ตามคำแนะนำของหมอดูชื่อดังเชื่อว่ามาสักการะแล้วจะเอาชนะภัยอันตราย
เชื่อว่า
ภูตผีปีศาจและประสบความสำเร็จในชีวิต ปราสาทนครหลวง เป็นอนุสรณ์สถานที่สำคัญแห่งหนึ่งของกรุงศรีอยุธยา
สมเด็จ
พระเจ้าปราสาททองได้โปรดให้สร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2174 โดยถ่ายแบบมาจากปราสาทเมืองพระนครประเทศกัมพูชาได้เลยว่ามาที่นี่ได้ทั้งความรู้ทางประวัติศาสตร์
4 บอก
ได้ขอพรสร้างสิริมงคลให้กับชีวิต อิ่มบุญอิ่มใจแล้ว ก่อนกลับก็อย่าลืมมาแวะเจิมเปิดฝ่ามือเรียกทรัพย์กับครูบาสมพรทางด้านหน้า
แล้วชวนเพื่อนชวนแฟนและครอบครัว
ตามมาเที่ยวมามูกันที่ปราสาทนครหลวง อำเภอนครหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยากันนะคะ